สวัสดีแฟนๆชาว Absolute Used Car และ Kawklong แชแนล ทุกท่านครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ Absolute Used Car นะครับมีโอกาสได้มาบริการให้กับลูกค้าที่จังหวัดลำพูนนะครับ วันนี้ลูกค้าดูเป็นรถ Honda ซี อาร์ วี ไว้นะครับ ไปดูรถเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ถูกใจนะครับวางเงินจองนะครับ แต่ยังไม่พร้อมทำสัญญาลูกค้าแจ้งว่าพร้อมทำสัญญาที่บ้านนะครับ ทางทีมงานของเรานะครับ ก็นำทีมนะครับ พาเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์จากทิสโก้มาด้วยนะครับ วันนี้ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทิสโก้พี่โต้งนะครับ วันนี้มาบริการทำสัญญาให้กับเราถึงที่บ้านนะครับ จังหวัดลำพูนเลยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่สุพิศผ้ามัดย้อมนะครับ ที่บ้านหนองผำนะครับตำบลป่าบองอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะครับ เรามาบริการทำสัญญาถึงที่บ้านลูกค้าเลยนะครับ พร้อมมาดูกิจการลูกค้านะครับ ลูกค้าเป็นกิจการผ้ามัดย้อมนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูด้วยกันครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ถึงที่บ้านลูกค้าแล้วนะครับ ผมสุพิศผ้ามัดย้อมนะครับ นี่ อันนี้ลูกค้าก็จะตากผ้านะฮะเป็นผ้ามัดย้อมนะครับสองฝั่งของกำแพงเลยนะครับ วันนี้อากาศดีแดดดีนะครับ ก็ ตากผ้าได้แห้งเร็วนะครับ นี่ นะฮะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับพี่โต้งมารอแล้วนะครับ หลังจากเอกสารต่างๆของผู้ซื้อและผู้ค้ำครบนะครับ เราก็ไม่รีรอนะครับ ให้บริการเซ็นสัญญากับลูกค้าเลยนะครับ ผม วันนี้เรามาบริการถึงที่บ้านลูกค้าเลยนะครับ จังหวัดลำพูนนะครับ วันนี้เราอยู่ที่สุพิศผ้ามัดย้อมนะครับ ผม ไม่ต้องเดินทางไปไกลให้เสียเวลาถึงตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ อยู่ลำพูนก็ออกรถได้นะครับ ผม ซึ่งวันนี้นะครับ กิจการของลูกค้าถือว่าเป็นกิจการครัวเรือนขนาดกลางเลยนะครับ ซึ่งมีวัตถุในการผลิตต่างๆ อยู่ครบเลยนะฮะวันนี้เป็นผ้าต่างๆนะครับ สังเกตดูนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรานอกจากเซ็นสัญญาแล้ว เดี๋ยวจะพาไปชมบางส่วนนะครับ ของลูกค้านะครับนี่ใครสนใจ อยากจะหารายได้นะครับ มาอุดหนุนสินค้าต่างๆ ของป้าพิษได้เลยนะครับ วันนี้จะชี้แนะช่องรวยให้นะครับมา ใครอยากเป็นแม่ค้าออนไลน์นะครับ ที่นี่เขาจะขายส่งนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งผลิต ที่เราสามารถ รับไปขายต่อได้เลยนะครับ ผมซึ่งจะได้ราคาต้นทุนที่ถูกนะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อเพจของป้าพิษได้เลยนะครับ สุพิศผ้ามัดย้อมจังหวัดลำพูนนะครับ มาดูงานก่อนได้นะครับ วันนี้โฆษณาให้ลูกค้าด้วยเลยอ่ะนี่ฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ชุดเดรสนะฮะแขนกุดนะครับ นอกจากจะเป็นชุดพื้นเมืองธรรมดาแล้วนะครับ อันนี้นะครับเขามีครีเอทีฟนะครับในการออกแบบชุด ให้ทันสมัย modern ขึ้นนะครับ สังเกตดูนะฮะสวยมากนะฮะอันนี้เป็นสินค้า handmade นะฮะซึ่งฝรั่งต่างๆ ชาวต่างชาติต่างๆ เขาจะชอบกันนะครับผมใครมี ไอเดียขายสินค้าออนไลน์นะครับ ลองมาปรึกษา ราคาต่างๆนะฮะของป้าพิษได้เลยนะครับ นี่สังเกตดูนะฮะทั้งชุดเดรสชุดเด็กนะฮะแล้วก็อันนั้นก็จะเป็นชุดเดรสแขนกุดเหมือนกันนะครับผมซึ่งมีทั้งแบบล้านนาแล้วก็แบบโมเดิร์นทันสมัยนะครับ สังเกตดูนะฮะ อันนี้นะครับใครมีหัวทักษะในด้านการขายของนะครับ ลองมา สอบถาม inbox ของป้าพิษได้เลยอ่าวันนี้โฆษณาป้าพิษด้วยนะฮะสุพิศผ้ามัดย้อมอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูน ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง ห้า สาม สี่ เจ็ด สอง เก้า นะครับผม เดี๋ยวจะพาไปชมบางส่วนนะฮะของป้าพิษต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของที่เขาจะรีดผ้าหลังจากที่ตากเสร็จนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นโซนรีดผ้านะครับ นี่ซึ่งจะมีทั้งเสื้อผ้าผ้าคลุมนะฮะหมวกต่างๆนะครับ ซึ่งจะเป็นสีธรรมชาติในการย้อมนะครับ แล้วก็ ส่วนนี้ก็จะเป็นที่ตากผ้านะครับ ส่วนด้านหลังนู้นนะฮะอันนี้จะเป็นที่ย้อมผ้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะเป็นช็อตๆไปนะวันนี้จะให้ดูเป็นน้ำจิ้มเฉยๆนะครับ เดี๋ยวคลิปเต็มคลิปหน้านะฮะห้ามพลาดนะครับ ใครอยากจะได้อาชีพนะฮะ โปรดติดตามคลิปหน้าต่อนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เขาทำการย้อมผ้านะครับ การต้มสีย้อมผ้าเนี่ย ผมมีโอกาสได้สอบถามนะครับ เขาบอกว่าการต้มเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ หลังจากต้มเสร็จก็จะเอาไปล้างต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู โซนที่เขาล้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผ้าคลุมนะครับ แล้วก็หมวกนะฮะ สังเกตดูนะครับ อันนี้หมวกสวยเลยนะครับ นี่ ทันสมัยด้วยนะฮะ เป็นสินค้า handmade นะฮะ ไม่ใช่สินค้าที่ผลิตจากโรงงานนะครับ อันนี้ handmade โดยตรงเลยนะครับ แล้วก็สีธรรมชาตินะครับ ออร์แกนิกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น จุดที่เขาทำการ ล้างผ้าหลังจากที่ไปต้มมาแล้วนะครับ ไม่ใช่ล้างน้ำเดียวนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตดูนะ จะมีเป็นบ่อเป็นบ่อไปนะครับ อันนี้แช่ไว้ได้ก่อนนะหลังจากแช่เสร็จก็จะไปล้างอีกบ่อหนึ่งนะฮะ ประมาณ สามถึงสี่ บ่อนะฮะล้างแล้วก็หลังจากล้างเสร็จก็จะเอาไปผึ่งแดดแบบนั้นนะฮะ อันนั้นโซนที่เขา ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะผึ่งแดดนะฮะ วันไหนแดดดีนะครับ ก็แห้งเร็วนะฮะ ก็สินค้าก็จะได้เร็วนะครับผม อันนี้พี่เขาทดลองใส่ให้ดูนะฮะ เป็นไงบ้างครับ สินค้า handmade ของป้าพิษนะฮะ อ่า ใครสนใจนะครับ เข้ามาดูงานก่อนได้นะครับ หากมีตลาดปล่อยนะฮะ เอาเลยครับ สร้างอาชีพได้เลยนะครับสำหรับสายแม่ค้าต่างๆนะครับ แม่ค้าออนไลน์อยากจะซื้อไปขายนะครับ สินค้า handmade นะครับ มาลองดูสินค้าที่ป้าพิษได้เลยนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทำสัญญาที่สุพิศผ้ามัดย้อมนะครับ วันนี้ขอขอบคุณป้าพรและก็ป้าพิษนะครับ ที่ให้ความ ไว้ใจนะฮะ Absolute Used Car มาออกรถกับเรานะครับ เราก็บริการถึงบ้านเลยนะครับผม วันนี้เอกสารครบนะฮะ กิจการต่างๆก็ครบนะฮะ สินค้าวัตถุดิบต่างๆของลูกค้าก็อยู่ครบนะฮะ ถ่ายรูปได้เลยนะครับผม ท่านไหนสนใจออกรถครับ โปรดทักมา inbox ใน Absolute Used Car นะฮะเราบริการถึงบ้านนะครับผม วันนี้เราได้มีโอกาสทำสัญญาให้กับลูกค้า แถมยังไม่พอมีโอกาสได้โฆษณาให้กับลูกค้าด้วยนะฮะชี้ช่องทางให้กับคนดูนะครับ ใครสนใจอยากจะมาซื้อผ้านะฮะผ้ามัดย้อมออกไปขายนะครับ มารับที่นี่ได้เลยนะครับ วันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ